ราศีเมษนะคะ ระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึง 13 พฤษภาคมค่ะ ดวงการงานช่วงนี้งานหนักงานยุ่งต้องบริหารอะไรหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันค่ะ เรื่องของการเงินให้ล็อกเอาไว้ช่วงนี้อาจมีรายจ่ายเยอะหรือเสียค่าใช้จ่ายไปกับการดูแลสุขภาพค่ะ ความรักสำหรับคนโสดช่วงนี้ให้ศึกษาดูใจกันไปก่อน คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ค่ะ สำหรับคนที่มีคู่นะคะ ความรักช่วงนี้หวานชื่นค่ะ หรือมีเกณฑ์จะได้แต่งงานค่ะ หากคบศึกษากันดูใจในระยะหนึ่งแล้ว สุขภาพให้ระวังการเจ็บคอร้อนใน หรือสุขภาพระบบทางเดินหายใจนะคะ ของร้อนฟืนไฟ ความเครียดต่างๆ จะมีคนในบ้านเจ็บป่วยแต่จะเจอหมอดีรักษาหายค่ะไพ่เตือนว่าปัญหาทุกอย่างมีทางออก มีทางแก้ไขด้วยผลแห่งกรรมดีที่เคยทำมาค่ะ ดวงเดือนกันยายนนะคะสำหรับผู้ที่เกิดในราศีพฤษภระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคมถึง 13 มิถุนายนค่ะ การงานช่วงนี้รู้สึกว่าแบกรับภาระนะคะ หรือเป็นช่วงที่ต้องแบกรับภาระอะไรหลายอย่าง โปรเจกต์ที่วางไว้ยังทำไม่สำเร็จตามที่หวังนะคะ การเงินช่วงนี้รายจ่ายเยอะอะไรต่างๆ ก็ยังไม่ได้ดั่งหวังที่ต้องการนะคะ ความรักมีเกณฑ์จะได้ปรับความเข้าใจกับใครบางคนค่ะ เป็นช่วงที่ต้องปรับปรุงตัวเองเพื่อเปิดรับสิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆนะคะ คุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถแต่ผู้ใหญ่ไม่สนับสนุนเต็มที่ค่ะ ช่วงนี้ให้ทำบุญด้วยน้ำนะคะ เป็นการเสริมดวง วันนี้จะมาดูดวงในเดือนกันยายนนะคะสำหรับชาวราศีเมถุนผู้ที่เกิดวันที่ 14 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคมค่ะ ดวงการงานคุณเป็นคนที่มี connection ที่ดีนะคะ การงานเด่นดีนะคะในเดือนนี้ มีการช่วยเหลือการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งแบบก้าวกระโดดค่ะ ดวงการเงิน หากคุณทำเกี่ยวกับออนไลน์ช่วงนี้การเงินดีนะคะ ความรักคนรักดีคอยสนับสนุนช่วยเหลือดูแลกันค่ะ สุขภาพให้ดูแลสุขภาพสายตาเป็นพิเศษนะคะ และก็ผู้ใหญ่ในบ้านมีปัญหาสุขภาพหัวเข่าข้อนะคะ ปวดเนื้อปวดตัวให้ดูแลเป็นพิเศษสำหรับชาวราศีกรกฎผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคมค่ะ การงานนะคะ หากคุณทำอาชีพเกี่ยวกับการก่อสร้างหรือวิศวกรอะไรต่างๆนะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ การเงินช่วงนี้ขอความช่วยเหลือจากใครไม่ค่อยได้นะคะ หรือการจะทำการต่างๆ ต้องพึ่งตัวเองให้มากที่สุด เป็นช่วงที่ต้องเคลียร์ตัวเองนะคะ คุณตามใจบุตรหลานบริวารมากเกินไป ให้เพลาๆลงหน่อยนะคะ ความรักคุณเอาแต่ใจตัวเองเกินไปนะคะ หรือเรื่องบางอย่างที่กำลังยื้อแย่งแข่งขันตอนนี้ยังไม่มีข้อตัดสินนะคะ ช่วงนี้เหนื่อยหน่อย สุขภาพปวดเนื้อปวดตัว ให้ดูแลเป็นพิเศษค่ะ พื้นดวงคุณเป็นคนที่มีพร้อมทุกอย่างนะคะ ช่วงนี้ทำบุญเสริมดวงด้วยการอุทิศส่วนกุศลให้ญาติผู้ล่วงลับนะคะ หรือมีเกณฑ์จะได้ไปงานขาวดำค่ะ ชาวราศีสิงห์ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคมถึง 16 กันยายนค่ะ ช่วงนี้การงานความสำเร็จรออยู่ตรงหน้าแต่เหนื่อยนิดนึงนะคะ สิ่งที่เห็นไม่ได้เป็นอย่างที่คิดค่ะ ให้พิจารณาดูให้ดีค่ะ การเงินคุณมีเกณฑ์ได้รับส่วนแบ่งอะไรต่างๆ เงินประกันหรือปันผลต่างๆ เท่าๆกับคนอื่นค่ะ ความรักอย่าทำอะไรเกินตัวนะคะ ให้รู้จักประมาณตน หรือการลงทุนก็เช่นกันค่ะ ระวังจะเสียเงินเสียทองให้พิจารณาดูกำลังตัวเองให้ดีนะคะ ช่วงนี้มีเรื่องให้อึดอัดเครียด ระวังปัญหาสุขภาพเจ็บคอร้อนใน ปวดเนื้อปวดตัวนะคะ ต้องดูแลเป็นพิเศษค่ะ ดื่มน้ำเยอะๆค่ะ อันนี้เป็นการดูดวงแบบคร่าวๆ ไม่เฉพาะเจาะจงตัวบุคคลนะคะ หากอยากจะดูให้เจาะลึกมากกว่านี้สามารถทักเข้ามาได้ดูแบบส่วนตัวกับอาจารย์เลยค่ะ ทางเพจดูดวงไพ่เดอะคีโดยอาจารย์ทัศนีค่ะ สำหรับชาวราศีกัน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคมค่ะ ดวงการงานผู้ใหญ่อุปถัมภ์ดี มีเกณฑ์ได้เริ่มงานเริ่มโปรเจกต์ใหม่ค่ะ ดวงการเงินระวังการหมดความอดทนใกล้จะขาดแล้วให้เก็บหอมรอมริบไว้ให้ดี แต่พอจะหมดหรือมีปัญหาอะไรบางอย่างก็มีคนคอยช่วยเหลือนะคะ เรื่องของความรัก คุณอาจจะหมดความอดทนกับอะไรบางอย่าง หรือเขาจะหมดความอดทนกับคุณ ครอบครัวคุณปรารถนาที่จะมีครอบครัวที่ดีอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาหรือผู้ใหญ่ในครอบครัวคิดถึงถามถึงนะคะ ถามข่าวเยี่ยมเยียนบ้าง สุขภาพเส้นเอ็นให้ระวังนะคะ หรือไขข้อ สุขภาพดื่มน้ำน้อย ช่วงนี้ให้ทำบุญเสริมดวงด้วยการถวายเทียนนะคะ แล้วจะดีขึ้นค่ะ ดวงชะตาของชาวราศีตุลผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายนในเดือนกันยายนนี้นะคะ การงานอยู่ในช่วงที่ดีนะคะ ลงตัวมากเลย การงานของคุณที่ทำอยู่ตอนนี้ ช่วยส่งเสริมดี การเงินก็ดีค่ะ ช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกเครียดกับอะไรบางอย่างหรือรายจ่ายที่เข้ามานะคะ แต่ว่าคุณมีโชคลาภด้านการเงินมีเกณฑ์ได้เงินก้อนโตได้เงินแบบฟลุกๆนะคะ ความรักไม่จริงจังเหมือนเด็กๆคุยกันต้องคิดถึงอนาคตให้มากกว่านี้ค่ะ สุขภาพให้ระวังสิ่งที่เกิดจากความเครียดให้เป็นพิเศษนะคะ ดวงในเดือนกันยายนนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกผู้ที่เกิดวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคมนะคะ ดวงการงานทำอะไรทำได้ไม่เต็มที่นะคะ เหมือนแบ่งงานต้องแบ่งงานกันทำหรือทำอะไรหลายอย่างในเวลาเดียวกันค่ะ การเงินรายได้ได้มาก็ต้องแบ่งให้คนอื่นด้วยนะคะ ความรักเป็นช่วงที่ปลีกวิเวกอยากจะหลบหลีกหนีผู้คนหรืออยากอยู่คนเดียว คนที่โสดนานยังไม่อยากมีใครนะคะ ส่วนเรื่องของสุขภาพนะคะ หากคนเคยเกี่ยวข้องกับการทำแท้งในรูปแบบต่างๆ ให้ทำบุญขออโหสิกรรมจากเจ้ากรรมนายเวรนะคะ จะทำให้สุขภาพช่องท้อง หรือระบบต่างๆ ลำไส้นะคะ จะช่วยให้ดีขึ้นนะคะ สุขภาพที่เป็นอยู่เรื้อรัง คุณต้องมีการขอขมาขออโหสิกรรม ทำบุญนะคะ และจะดีขึ้นค่ะ ทำบุญหนัก ทำบุญใหญ่แล้วดวงจะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีธนู ระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 15 มกราคมนะคะ ในเรื่องของการงาน คุณรู้สึกว่าทำได้ไม่เต็มที่ทั้งที่คุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะคะ เป็นช่วงของการรอคอยความสำเร็จหรือรอเลือกจึงจะสำเร็จนะคะ การเงินเหมือนว่าคุณต้องรออะไรบางอย่างนะคะ ส่วนเรื่องของความรัก หากคุณมีแผนการหรือจะทำอะไรให้เลือกหรือให้รอเวลาก่อนนะคะ หากเจอคนเป็นม่าย เจอพ่อม่ายอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ ช่วงนี้ต้องทำบุญเสริมดวงด้วยวิธีใดก็ได้นะคะ อาจจะเป็นปล่อยชีวิตสัตว์กรวดน้ำสวดมนต์หรือหยอดตู้บริจาคทำทานนะคะ สุขภาพเกี่ยวกับความเครียดให้ดูแลเป็นพิเศษค่ะ ราศีมังกร ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ค่ะ ดวงเรื่องการงานนะคะ ถ้าคุณทำอาชีพเกี่ยวกับนายหน้า PR ประชาสัมพันธ์ หรืออะไรต่างๆที่เป็นคนกลางอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ การเงิน คู่ที่คุณคบอยู่ตอนนี้สนับสนุนเรื่องการเงินของคุณดี การเป็นอิสระทางการเงินนะคะ ความรักไม่หึงหวง ไม่ตามเช็ค รู้สึกเป็นอิสระหรือบางคนอาจจะรู้สึกเอาแน่เอานอนไม่ได้เกี่ยวกับความรักระวังเจอคนเจ้าชู้นะคะ ช่วงนี้มีดวงเด่นนะคะ มีโชคลาภเข้ามาค่ะ สุขภาพให้ระวังเกี่ยวกับการดื่มน้ำน้อยหรือปวดเส้นเอ็นข้อต่างๆนะคะ ทำบุญเสริมดวงด้วยการปล่อยชีวิตสัตว์ชนิดใดก็ได้จำนวนเท่าใดก็ได้ค่ะ ดวงในเดือนกันยายนนี้นะคะสำหรับผู้ที่เกิดในราศีกุมระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 12 มีนาคมนะคะ ดวงการงานช่วงนี้มีปาฏิหาริย์จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นแม้ในสภาพแวดล้อมที่ไม่น่าจะดีได้นะคะ การเงินคุณมีเกณฑ์ได้โชคลาภก้อนโตนะคะ หรือได้เงินมาแบบฟลุกๆ หรือได้ของขวัญของถูกใจของชิ้นใหญ่ หรือมีเกณฑ์จะให้ของขวัญกับใครบางคนค่ะ ส่วนเรื่องของความรัก รู้สึกคาราคาซังเอาแน่เอานอนยังไม่ได้นะคะ จะอยู่ก็ไม่ดีจะไปก็ไม่ดีนะคะ ช่วงนี้หากมีคนคอยตักเตือนคุณในเรื่องของต่างๆนะคะ ให้ฟังหูไว้หูว่างก็ดีนะคะ เขาปรารถนาดีกับคุณนะคะ แต่มันทำให้คุณรู้สึกอึดอัดหวาดระแวงค่ะ มีเกณฑ์จะได้เซ็นเอกสารหรือสัญญาสำคัญอะไรบางอย่างนะคะ ในเดือนกันยายนนี้นะคะสำหรับชาวราศีมีน ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 มีนาคมถึง 12 เมษายนนะคะ ดวงการงานช่วงนี้ต้องแบกรับภาระหลายอย่างนะคะ แล้วก็ต้องดูแลคนข้างหลังอีกค่ะ เป็นช่วงที่ต้องเรียนรู้เพิ่มเติมค่ะ ส่วนเรื่องของการเงิน ช่วงนี้มีภาระรายจ่ายเยอะนะคะ ความรักเป็นช่วงที่ต้องศึกษาดูใจกันค่ะสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วอาจจะความคิดเห็นไม่ตรงกันบ้าง แต่ยังหลีกหนีกันไม่พ้นนะคะทำอะไรฉุกละหุกแข่งกับเวลาค่ะช่วงนี้ มีเกณฑ์จะได้บ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะคะ หากกำลังมองหาอยู่ อยู่ในช่วงเจรจาต่อรองค่ะ ต้องต่อรองให้ดี ระวังผู้ใหญ่ในที่ทำงานจ้องจับผิดด้วยนะคะ สุขภาพปวดหลังปวดไหล่ปวดเนื้อปวดตัวให้ดูแลเป็นพิเศษค่ะ